นี้พามาชมนะครับ ธรรมชาติ ท้องทุ่งเขียวขจี นาขั้นบันได สวยสุดๆเลยอ่ะ บรรยากาศดีด้วยนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ไม่ร้อนละ อยู่ที่ บ้านป่าบงเปียงนะครับ บ้านป่าบงเปียง เราจะเห็นนะครับว่า นาขั้นบันไดเนี่ย มองไปมันสุดลูกหูลูกตาเลย บรรยากาศสวยงามเลยอะ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์นะครับ หรือว่าบ้านพักนะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนา เราเห็นนะครับว่าเนี้ย นาขั้นบันไดมันสวยจริงๆ โฮมสเตย์นะครับ ห้องพักบ้านพักอ่ะ มีเยอะอยู่นะ ราคาก็700 บาทต่อหนึ่งคน อันนี้รวมอาหาร2มื้อก็คือ มื้อเย็นแล้วก็มื้อเช้านะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ จะเป็นยอดดอยอินทนนท์ มีหมอกเยอะมากเลยนะครับ พอฝนตกแล้วก็จะมีหมอกเลยล่ะ บรรยากาศสวยงาม เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยอ่ะ ใช่เลยล่ะ ถูกต้อง <laughs> ที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ มันจะเป็นป่าข้าวโพด มีนาขั้นบันไดนะครับ ถัดไปก็จะเป็นไร่ข้าวโพด มันก็เลยแบบเขียวขจีกลมกลืนกันไปเลยนะครับ โฮมสเตย์นะครับ ถ้าใครมาแล้วไม่อยากพักโฮมสเตย์ที่มีราคา700มันก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับนั่นอยู่ไกลๆนะครับลานกางเต็นท์ เห็นบอกว่าฟรีนะ เราต้องหาเต็นท์มาเองนะครับ หาเต็นท์มาเอง ตอนนี้ เหมือนฝนจะตกแหละนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เรามาชมความงาม <laughs> นะนาขั้นบันได มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing สวยงามธรรมชาติ ตรงนี้อาจจะเป็นมนุษย์สร้างนะครับ บวกกับความงามของธรรมชาติด้วย นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะวันนี้ เป็นวันอาทิตย์มีนักท่องเที่ยว โฮมสเตย์แต่ละหลังนั้นก็เยอะอยู่ เห็นทยอยขนของเข้ามา คุ้มค่าไหนคุ้มค่าแก่การขับรถครับ มาเที่ยวชมนะครับ แดดร่มลมตกแล้วไม่ร้อนนะครับเนี่ย คนก็เริ่ม จะมาเก็บภาพสวยๆนะครับ ถ่ายรูปละ ก็เลยไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับได้ให้เพื่อนได้ดู สวยงามอลังการจริงๆ ท้องฟ้าอาจจะมืดครึ้มแล้วครับตอนนี้ เรามาดูนะครับนาขั้นบันได เยี่ยมเลยสุดยอดละ ที่เห็นไกลๆมันก็จะเป็นบ้านพักเป็นโฮมสเตย์ ที่ไม่อยู่กลางท้องทุ่ง แต่บางหลังนะครับก็จะอยู่กลางทุ่งนาเลย นะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ บรรยากาศแบบสุดๆมากันเป็นครอบครัวนะครับ สังสรรค์ปาร์ตี้ สุดยอดเลยนะเนี่ย <laughs> หรือถ้าจะมากันแบบ คู่รักนะครับเขาก็จะมีห้องเล็กๆให้นะครับ บรรยากาศสดชื่น ไม่แพงนะ700 บาทเนี่ยรวมอาหาร2 มื้อนะ ตอนเย็นน่าจะมี สมมติน่าจะสไตล์หมูกระทะแหละนะครับ สไตล์หมูกระทะ
ได้หมูกระทะป่า จองได้
แล้วเราน่าจะบุ๊กอาหารได้เนาะหรือว่าเลือกได้
อาหารนี่จัด
เออ
เอา
เออ
ก็ได้ ว่าหมูกระทะเขาขาย
อ๋อหมูกระทะเขาขายใช่ใช่แต่ว่าเมนูยอดฮิตคือคนที่มาเนี่ย เขาจะต้อง <laughs> สั่งหมูกระทะด้วย ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างสวยไหม เนี่ยถ่ายให้ดูนะครับ แดดร่มลมตกนะครับมาชมบรรยากาศสวยงามกัน คนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ยังไม่เคยคุ้นเคยกับท้องทุ่งนาเขียวขจีนะครับชมภาพไปพร้อมกันเลย โอ้ด้านบนนะครับด้านบน มีเมฆเลย สวยงามนะครับอันนั้นจะเป็นยอด ดอยอินทนนท์ น่าจะมีหมอกเยอะเลยนะดูตัวเนี้ย ถ้าขึ้นไปในสุดยอด ความสวยงามเลย ตอนนี้คนที่เข้าพักตาม โฮมสเตย์นะครับก็เริ่มทยอยออกมาแล้วมาถ่ายรูปแล้วมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไว้นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing อยู่นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แดดร่มลมตก มันจะมีธารน้ำไหลด้วย บรรยากาศแบบธรรมชาติเลย มันจะมีธารน้ำไหลเล็ก ๆ เลยนะครับ น้ำเล็ก ๆ เลย ปลาไม่แน่ใจนะ คิดว่าไม่น่าจะมีปลาหรอก เดี๋ยวเดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ เดินลงไปอีกนิดนึง สวต้องระมัดระวัง <laughs> การก้าวเดิน เอ้ย มันอาจจะลื่นได้นะครับ เนี่ยมันจะมีธารน้ำเล็กๆอ่ะไหลลงไปนะครับ บรรยากาศสุดยอด บ้านป่าบงเปียงครับ อย่าลืมนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวชมมาเที่ยวเชียงใหม่ ต้อง บ้านป่าบงเปียงเนี่ยต้องอยู่ใน list นะครับ อยู่ใน list <laughs> อีกหนึ่ง destination อีกหนึ่ง สถานที่ที่จะต้องมา เยี่ยมยอดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ หมุนไปหมุนมา <laughs> เดี๋ยวกลัวตกคันแทนา <laughs> ตอนเช้านี่เมฆน่าจะเยอะนะ หมอกทะเลหมอกน่าจะสวยเลยล่ะ บรรยากาศเยี่ยมยอดเลย เหมาะแก่การมาปาร์ตี้มากเหมาะแก่การมาปาร์ตี้มาก <laughs> ปาร์ตี้หมูกระทะ เครื่องดื่มนะครับ ต้องพร้อมนะครับ สังสรรค์เพื่อนฝูงนะครับ น่าจะมีความสุขอะตลอดทั้งคืน <laughs> กินลมกินธรรมชาตินะครับ นั่งปาร์ตี้กันตอนนี้สุดยอดเลยนะตรงนี้ เดินขึ้นไปก่อน ขึ้นไปอีกนิดนึงก่อนครับ อาจจะเดินลำนะครับ ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวตกคันแทนา เดินขึ้นคันแทนา <laughs> โทษทีครับ <laughs> เดินไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้นอนที่นี่นะ ผมนอนที่ตัวเมืองเชียงใหม่ เสร็จจากนี้ก็กลับไปที่เชียงใหม่ ตัวเมืองเชียงใหม่ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวจะขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ